สวัสดีค่ะ วันนี้ทางสำนักงานเกษตรอำเภอคลองไหโขงนะคะ จะพาท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ไปเยี่ยมชมกิจกรรมของกลุ่มแปลงใหญ่ผึ้งโพรงตำบลโคกม่วงนะคะ ซึ่งมีกิจกรรมอะไรกันบ้าง ไปชมกันเลยค่ะ วันนี้เราก็มาอยู่กับประธานแปลงใหญ่ผึ้งโพรงนะคะ นายปานเทพสุวรรณมาลานี่ก็อยากให้พี่ปานเทพไปแนะนำเกี่ยวกับประวัติความเป็นมาของการจัดตั้งแปลงใหญ่ผึ้งโพรงตำบลโคกม่วงของเรานะคะ
เริ่มจากเมื่อปลายปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า มีสมาชิกที่ชอบการเลี้ยงผึ้งโพรงได้รวมตัวกันจำนวนประมาณสิบกว่าคนเพื่อไปรับการถ่ายทอดองค์ความรู้จากฟาร์มตัวอย่าง
ค่ะ
หลังจากนั้นปี สองห้าหกศูนย์ ทางกรมเกษตรอำเภอคลองโขงก็มาส่งเสริมให้ทางกลุ่มเลี้ยงผึ้งเข้าโครงการแปลงใหญ่ผึ้ง ณ ขณะนี้เรามีสมาชิกทั้งหมด ห้าสิบสอง คน หลังจากตั้งมาเป็นแปลงใหญ่แล้วครับ มีสมาชิก ห้าสิบสอง คน แล้วหลังจากนั้นทางศูนย์ผึ้งชุมพรเข้ามาถ่ายทอดองค์ความรู้เกี่ยวกับการเลี้ยงผึ้งให้สมาชิกได้รู้ ได้ทราบกระบวนการการเลี้ยงผึ้ง
ตอนนี้เราก็ได้ทราบความเป็นมาของประวัติของผึ้งแปลงใหญ่ผึ้งโพรงตำบลโคกม่วงของเราไปแล้วนะคะต่อไปก็อยากจะให้พี่ชูบอะค่ะพาพวกเราอะค่ะทุกคนได้ไปดูกรรมวิธีการจับผึ้งการเก็บน้ำผึ้งการแปรรูปอะ
ครับ
รังนี้รังนี้มีแม่เยอะแม่ออกมาอยู่ข้างนอกเหมือนกัน แล้วก็มีผึ้งจำนวนหนึ่งที่อยู่หน้ารังนะฮะ อยู่ประตูทางทางออกนะฮะอ่ากำลังตีปีกเป่าลมนะฮะเป่าลมเข้าไปนะครับ เป่าลมเข้าไปในรังเพื่อระบายความร้อน สันนิษฐานคร่าวๆน่าจะมีน้ำผึ้งเยอะนะ เปิดสังกะสีขึ้นมานะครับ แปรงปัดทำความสะอาดรัง
มันจะที่ที่มันเล่นเวฟเหมือนเหมือน
นะครับผม แล้ว
เหมือนกองเชียร์บอลนะครับ
ทีนี้ก็ ใช้สโมกครับนี่เห็นไหมครับ
มันลงลง
พอเราเป่าควันปุ๊บ
มันจะพื้นถึงลงลงลง
ส่วนหนึ่งบินออกครับ แต่ส่วนหนึ่งจะคลานเข้าข้างในครับ ผมสังเกตได้จากรังที่มันเริ่มจะดำๆแล้ว และตอนนี้เพิ่งจะไม่มีการสร้างรังใหม่นะฮะ คิดว่าอีกไม่นานคงจะย้ายรังหลังจากที่ถอดลูกหมดแล้ว รังที่สมบูรณ์นะ ส่วนน้ำหวานจะอยู่ข้างบนจะเต็มปิดแคปหมดเลยนะ แต่ตอนนี้รังเนี้ยเก่านะฮะ ตอนนี้รังนี้เก่าแล้ว ไม่มีตัวอ่อน ไม่มีน้ำหวาน แต่น้ำหวานจะมาเก็บไว้ตรงปลายรังที่สร้างใหม่ แสดงว่ารังเนี้ยต่อไปจะมีการย้าย คือตัวผึ้งจะย้ายออกจากรังนี้ทิ้งรัง อันนี้ น้ำผึ้งที่มีคุณภาพครับ น้ำผึ้งที่มีคุณภาพต้องเป็นแบบนี้นะครับผม ความชื้นไม่เกิน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ฮะ มันต้องปิดแคปที่เขาเรียกว่าปิดแคปนะครับ น้ำผึ้งไล่ความชื้นหมดแล้วจากตัวแม่ผึ้งนะครับ อันดับแรกเลย
ครับแปลงข้าวที่ไป
หลังจากที่เราปัดแม่ผึ้งหมดแล้ว
ที่ลาย ที่งาขาตอกไปช่องบิน
นะ เราก็
หาหกหลาย
เอารังผึ้งมาแนบเข้านะครับแนบเข้าอย่างนี้แล้วก็มีดกรีดตามเส้นลวดนะครับกดลงไปนิดนึงนะครับ
ในคือ
ที่
อ่ากดกดลงไปนิดนึงแล้วก็พลิกกลับปุ๊บ
นายไม่เต็มรอยครับเพราะว่ามาว่าใส่
ครับ แล้วก็เอาหนังกระติกรัดไว้ครับนี่นะครับหลังจากเราใส่คอนเสร็จแล้ว แล้วเราก็มาวางในรังนะฮะวางลงไปในนี้เลยครับ อันที่สองเราก็ทำแบบเดิมกันแล้วก็มาวางเรียงไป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 จนหมดทุกรวงเลยครับแล้วเราก็ปิดฝานะครับ หลังจากที่เราไปจับผึ้งมาแล้วได้น้ำผึ้งมาแล้วนะครับอ่าเดี๋ยวยกให้ดูหน่อยครับผมได้มาเป็นแบบนี้ครับผมนะ หลังจากนั้นเรามาดูอุปกรณ์นะครับ เครื่องกรองน้ำผึ้งที่ได้มาตรฐานทุกอย่างต้องเป็นสเตนเลสหมดเลยนะเพื่อความสะอาดในการทำงานนะครับเราใช้ผ้าขาวบางครับ ใส่เข้าไปหนึ่งชั้น ตามด้วยผ้าขาวบางอีกชั้นหนึ่ง ครับ แล้วจะได้ออกมาเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับเดี๋ยวเราก็เอารังผึ้งนะครับรวงผึ้งที่มีน้ำหวานใส่ลงไปข้างในแล้วน้ำผึ้งมันก็จะไหลหยดลงมาจากท่อข้างล่างก็ใช้ส้อมเขี่ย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  หักเป็นชิ้นๆหรือว่าจะใช้มีดหั่นก็ได้นะครับ แล้วก็ใส่ไว้ในเครื่องกรองปล่อยให้เขาหยดเองตามธรรมชาตินะฮะเราไม่ได้ไปกดไม่ต้องไปบี้ไม่ต้องไปขยำขยุ่มขะอะไรก็ได้ไม่ต้องครับปล่อยให้เขาไหลหยดลงไปเรื่อยๆอาจจะใช้เวลานานสักหน่อยนึงแต่ก็เราจะได้น้ำผึ้งที่มีคุณภาพดี
จากการที่เมื่อกี้พวกเรานะคะได้ไปดูกรรมวิธีการจัดเก็บน้ำผึ้งแล้วนะคะ ก็ต่อไปก็จะเป็นในเรื่องของการเพิ่มมูลค่าของผลิตภัณฑ์นะคะ โดยการแปรรูปผลิตภัณฑ์ หลากหลายชนิดด้วยกันนะคะ มีอะไรบ้างคะพี่ชุบ
ครับก็ มีมีอยู่หลายหลายอย่างนะครับคือหลังจากที่เราเก็บน้ำผึ้งมาแล้วผ่านการกรองแล้วก็เอามาบรรจุขวดในนามของกลุ่ม
กลุ่ม
โดยตั้งใช้จากน้ำผึ้ง
ค่ะ
มาแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ตอนนี้เรามีทำเป็นสบู่เหลวและก็สูสบู่ก้อน
ค่ะสบู่
สบู่เหลวเราใช้สูตร ขมิ้นเสาวรสแล้วก็น้ำผึ้งครับ
ส่วนสบู่ก้อนของเราก็มีด้วยกันหลากหลายสูตรมากนะคะ สูตรแรกก็จะเป็นน้ำผึ้งเสาวรสใช่ไหมคะ
ครับน้ำผึ้งเสาวรสแล้วก็น้ำผึ้งกาแฟครับ
น้ำ
แล้วก็มีอีกตัวคือ
ค่ะ
น้ำผึ้งมะขาม
น้ำผึ้งมะขามนะคะ จริงๆแล้วเรายังมีผลิตภัณฑ์อีกหลายอย่างที่กำลังพัฒนาอยู่ในใช้บ้างคะพี่ชู
ก็ตอนนี้ก็มีการทดสอบแล้วก็คือ
ค่ะ
แชมพูน้ำผึ้งเสาวรส แล้วก็ ไซรัปน้ำผึ้ง
ค่ะในการส่งเสริมการเกษตรแบบแปลงใหญ่ของอำเภอคลองหอยโข่งนะคะ เราได้ดำเนินการส่งเสริมในเรื่องของการรวมกลุ่มเป็นผึ้งโพรงแปลงใหญ่อะนะคะ ซึ่งอยู่ที่ตำบลโคกม่วงอำเภอคลองหอยโข่ง ซึ่งตามเป้าหมายของการส่งเสริมการเกษตรแบบแปลงใหญ่ มีเป้าหมายทั้งห้าด้านในเรื่องของการ ลดต้นทุนการผลิต เพิ่มผลผลิต แล้วก็ในเรื่องของการเพิ่มมูลค่าของ เอ่อการทำผึ้งโพรงแปลงใหญ่นะคะ แล้วก็ในเรื่องของการจัดการแล้วก็การตลาดนะคะ ซึ่งเอ่อกลุ่มผึ้งโพรงแปลงใหญ่ของตำบลโคกม่วงเนี่ยนะคะ ได้ดำเนินการในเรื่องของการลดต้นทุน แล้วก็ในเรื่องของการเพิ่มผลผลิต เพื่อที่จะ เอ่อสามารถสร้างรายได้ให้กับกลุ่ม